สวัสดีค่ะ วันนี้แพรจะพาไปทำขนมอินทนิลใบเตย ขนมโบราณหาทานยาก เริ่มทำน้ำใบเตยเข้มข้นกันก่อน นำใบเตยหอมปั่นรวมกับน้ำสะอาด ปั่นรวมกันให้ละเอียด แล้วกรองผ่านผ้าขาวบางหรือกระชอน เพื่อเอาแต่น้ำใบเตยค่ะ เมื่อเตรียมส่วนผสมเสร็จแล้ว เราจะเริ่มทำน้ำเชื่อมกันก่อน นำน้ำมะพร้าว น้ำตาลทราย ใบเตยหอมผูกข้อใส่ลงหม้อ ต้มรวมกันให้น้ำตาลทรายละลายและเดือด จากนั้นพักเอาไว้ ตามด้วยการทำน้ำกะทิราด นำกะทิ เกลือป่น ใบเตยหอม ต้มไฟอ่อนรวมกันแค่พอเดือด เสร็จแล้วพักเอาไว้ค่ะ เริ่มทำตัวอินทนิล นำแป้งมัน น้ำตาลทราย น้ำใบเตยคั้น เทลงกระทะ ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้ละลายผสมกัน เมื่อส่วนผสมละลายผสมกันเสร็จแล้ว นำตั้งไฟใช้พายคนกวนไปเรื่อยๆ จนส่วนผสมข้นขึ้น และแป้งสุกใสค่ะ เมื่อกวนเสร็จก็จะได้แป้งหน้าตาแบบนี้ จากนั้นดับไฟ แล้วพักให้แป้งเย็นลงค่ะ ตักแป้งใส่ถุงบีบ ตัดปลายถุง จากนั้นนำมาบีบบนน้ำเชื่อม ใช้นิ้วจุ่มน้ำช่วยกดตัดให้เป็นลูกกลมๆค่ะ เมื่อเตรียมส่วนผสมเสร็จแล้วก็พร้อมทานแล้วค่ะ ตักแป้งอินทนิลใส่ถ้วยพร้อมกับน้ำเชื่อมที่แช่เอาไว้ จากนั้นราดด้วยน้ำกะทิ ใส่น้ำแข็งหรือนำไปแช่เย็น เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วจ้า เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ทำกินเองได้ ทำขายเลิศแน่นอน หอมใบเตยสุดๆเลยจ้า